สวัสดีครับเล่าเรื่องเที่ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ผ่านที่บ้านเพครับผมเลยพาแวะแนะนำ ที่นี่คือตลาดร้อยเสา ก็จะอยู่ในบริเวณของตลาดบ้านเพนะครับ สามารถแวะช้อปปิ้งหาซื้อของกินอะไรกันก่อนได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านชาวประมงของทางบ้านเพครับ จะเป็นหมู่บ้านที่แบบอนุรักษ์ ธรรมชาติเกี่ยวกับประมงด้วยครับ จะสังเกตว่าเรือเขาลำเล็กๆครับผม และเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ผมนำมอเตอร์ไซค์มากับ1คนครับ จ่ายค่าผ่านทางไป 60 บาทครับสำหรับทางเข้าที่นี่ ไปกันต่อครับ ครับผมเมื่อเรามาถึงแล้วก็จะอยู่ที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะมีจุดว่าเดินไปแหล่งท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินขึ้นแล้วก็เดินลง และเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าไม่อยากจะเดินก็สามารถรอรถบริการได้นะครับ มีรถกระบะ2แถวบริการ แต่ผมเลือกที่จะเดินครับ เพราะเจ้าหน้าที่บอกก็ไม่ไกลมาก ผมก็ไม่เลือกเดินขึ้นครับ เลือกเดินลง ไปกันครับ และเดินมาพักเดียวครับ ก็จะเห็นป้ายบอกทาง ไปจุดท่องเที่ยว เลี้ยวขวากันครับ ไปตามป้ายเลยครับ ก็เดินมาตามทางเลยครับผม ตามป้ายเลย แล้วก็จะมี บอกสถานที่ท่องเที่ยว บอกจุดกลางเต็นท์ เราก็เดินตามไปเลยครับ เดินสะพานไม้ ร่มรื่นมากครับ ครับผม เดินไปเราก็จะเห็น ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นรีสอร์ท ผมเห็นมีอยู่หลายหลังมากเลยครับ และถ้าใครจะมาพักก็แนะนำให้โทรมาจองก่อนนะครับ ไปกันต่อครับผม ด้านล่างฝั่งนู้นน่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูกันครับ รีสอร์ทก็สวยน่าอยู่นะครับ หลายหลังเลยอยู่บนเขา นอนฟังเสียงคลื่น แหล่งท่องเที่ยว จุดกลางเต็นท์ แล้วนี้ก็มากันแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ครับ ด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำ ใหญ่โตเหมือนกันครับ เยอะหลายห้อง มีโต๊ะนั่ง ทานข้าว แล้วตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์หรือจะทำเป็นที่นั่งกินข้าวชิลๆริมหาดริมทะเลก็ได้ครับผม หากจะหาแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถถ่ายรูปแบบชิลๆคูลๆบรรยากาศสวยๆแนะนำเลยครับ ที่นี่ไม่ผิดหวังครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด อยู่ในตำบลเพครับอำเภอเมืองระยองใกล้ๆตัวเมืองนี้เองครับ เพราะบรรยากาศที่นี่เหมาะให้ถ่ายรูปมากเลยครับ มีครบ มีทั้งภูเขา ทะเล สายลม และแสงแดด แถมยังมีท้องฟ้าสีสดใสคู่กับน้ำทะเลสีครามเป็น background ให้คุณถ่ายรูปได้อย่างสวยงามแน่นอนครับ และปลายแหลมตรงจุดนี้ครับจะมีหอคอยทรงบ้านหลังเล็กๆสีขาวเป็นจุดเด่นให้คุณมายืนถ่ายรูปแบบชิลๆได้ด้วยครับ ยังมีอีกนะครับ ตรงนู้นเห็นไกลๆนู่นครับ ยังจะมีสะพานไม้ให้เราเดินเลาะทะเล เคียงภูเขาถ่ายรูปอีกด้วยครับ ไปเราไปถ่ายรูปกันครับ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해. 세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과 같아. 시간 이 흐를수록 넌 나에게 더 깊은 사람이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘. 가끔은 힘들어 견디기 어려워도 내 곁을 지키는.
ถ้าหากนักท่องเที่ยวหิวกระหายที่นี่มีร้านสวัสดิการไว้คอยบริการด้วยนะครับ ราคาย่อมเยาครับ จากร้านสวัสดิการที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้นะครับ จะมีรถรับส่ง สำหรับคนที่จะขึ้นกลับไปลานจอดรถก็จะขึ้นรถได้เลย แต่ถ้าหากขึ้นรถจะพลาดตรงจุดนี้นะครับ ต้องเดินเท้าขึ้นมาประมาณ100 เมตรอะครับ มองเห็นอยู่ไม่ไกล แต่ทางจะชันนิดนึง หากท่านไม่ขึ้นมาชมตรงจุดนี้ก็จะพลาดจุดชมวิวที่อยู่ด้านบนสุดของเขาแหลมหญ้านะครับ แล้วก็มาถึงแล้วครับ จุดชมวิวด้านบนของเขาแหลมหญ้า เราจะขึ้นไปชมกันครับ จุดเด่นจุดชมวิวด้านบนนี้ครับ กลางวันว่าสวยแล้วนะครับ แต่หากมาเห็น ตอนเย็น ช่วงพระอาทิตย์ ใกล้จะอัสดงตกลงทะเลแล้ว แสงของพระอาทิตย์จะสะท้อนกับ น้ำทะเลที่เรามองลงไป สีจะสวยมากๆเลยครับ แต่วันนี้ผมอยู่ไม่ถึงช่วงเย็นนะครับดูฟังมาจากรีวิวท่านอื่นนะครับ เลยมาแนะนำให้เผื่อใครมีโอกาสได้มาช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะหาที่เที่ยวสวยๆมาเล่าให้ฟังใหม่ สวัสดีครับ